รอหลวงปู่กำลังสิมาพี่น้อง
ขอ ที่
อยู่วัดวาปีปทุม
ขออาจารย์ นะ
ถือว่าเป็นบุญบารมีของพี่น้องนะครับ
บรรยากาศ ตอนแรกว่าอยู่หน้าแล้วเด้เริ่มถอยหลังถอยหลัง
ที่พี่น้องที่เป็น
<laughs> ว่าอยู่หน้าแล้วเด้ หลวงปู่กำลังสิมาแล้วพี่น้อง
กราบไหว้ครูบาอาจารย์นะครับที่เป็น ได้มาร่วมทำพิธีแล้วนะครับ
ว่าอยู่หน้าแล้วเด้บัดนี้ ให้ลูกหลานได้ทายในเด้อหลวงปู่เอ้ยบารมี
พี่น้อง
อยู่แล้ว
หลวงปู่มาหาฮอดบ้านฮอดเมืองแล้ว
มาหลายอยู่
เข้ามา
พอสมควรนะครับ
มาฮอดสารคามให้ลูกหลานได้เบิ่งคนหลายแฮงพี่น้องบรรยากาศ
ถือว่าเพิ่นก็ เลี้ยวเขาจากบ้านพังหนองบัวเขามาแล้วนะครับ
ตอนที่ว่าหลวงปู่กำลังสิมา เออ
ทางบดุลนะครับพี่น้อง แต่อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ
เพิ่น
ลุงนายลุงนายเพิ่นลงฟังเด้อ
อันนี้
<laughs> ฟังถึงโฮมหนึ่งกันหน่อย
ส่ำนี้ก็ดีแล้วมาอยู่นี่ก็ดีแล้ว
ครับพี่น้องก็
ฮ้อนบ่ฮ้อนจักเม็ดพี่น้อง
จับจองที่นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พระจันทร์พระอาทิตย์ทรงกลดท่าเลย
ในขณะรถขบวนเดินผ่านมานะครับ
พระอาทิตย์ทรงกลด ก็ยังทรงกลดอยู่
ขอลองนะครับขอความร่วมมือพี่น้องนะครับอย่ายางไปยางมาเลยครับเด้อ
พระอาทิตย์ทรงกลดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ได้หรือไม่
ครับ
เรียนให้ทราบอย่าง
พยายามสวนไปสวนมาเลยครับเด้อ
พระอาทิตย์ทรงกลดคือเก่าจ้ะพี่น้องตั้งแต่4 โมงเช้า
เพื่อความเรียบร้อยนะครับเด้อพี่น้อง
พระอาทิตย์ยังทรงกลดเหมือนเดิม
หลวงปู่จะไปนั่งยังอาสนะ
ครับช่วงนี้ก็
พอหลวงปู่มา
รับรองเพื่ออธิษฐาน
จับจองหม่อง
ตั้งแต่เริ่มพิธี
จิต
จับจอง
สวดแต่
ขอความ
ที่
ตอนแรกจนฮอดเที่ยงหลวงปู่
กรุณาถวาย
นั่งเป็นที่เรียบร้อยนะ
ศิลามา
พื้นที่
ครับเด้อ
หลวงปู่มหาศิลามาก็ยังพระอาทิตย์ทรงกลดอยู่
ให้หลวงปู่ได้นั่งอธิษฐานจิต
ครับอีก
เหมือนเดิม
ไม่ต้องขอเข้า
สักครู่นะครับ
มันๆแฮ
โอกาสเลย
รถ
งๆเด้อพี่น้อง
ขบวน
มันๆแฮ
ถวายความ
หลวงปู่
งๆจ้
สะดวกให้หลวง
ศิลาเสด็จ
า
ปู่ก่อน
ออกนะครับ
เมื่อท่านเสร็จ
ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือพี่น้องนะคีรับ
ในพิธ การนั่งปกเสร็จ
อย่ายังขามไปขามมา
บารมีหลาย
ก็จะได้
อย่ายัง
แฮง
เชิญคณะเจ้าภาพ
สวนไปสวนมาเลยครับเด้อเพื่อความเป็น
เข้าไปถวายเครื่องไทยธรรม
ความเรียบร้อยนะครับและความปลอดภัยของพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย
นะครับเด้อ
ขบวนของ หลวงปู่นั้นได้เดินทางมาถึง
มาแล้วจ้าพี่น้องหลวงปู่ศิลามาแล้วกำลังมา
บ้านกุดอ้อของเราแล้ว
กำลังสิเลี้ยวเข้าประตูวัด โชคดีบุญหลายสายยาวหลวงปู่ค่อยได้มา
พี่น้อง อย่าดันเข้ามานะครับอย่าดันเข้ามาขอความกรุณา หลวงปู่นั้นเป็นพระมหาเถระที่ได้รับการยอมรับตั้งแต่คณะองค์ทรงเป็นธรรมดา
หลวงปู่มาแล้วจ้าหลวงปู่ศิลา
คณะกรรมการผู้บริหารระดับประเทศ
ขั้นกลางนี่ล่ะ น่าสิแม่นขั้นกลาง
ตลอดถึงแม้กระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พี่น้องเอ้ย โอ้ยขนชิงลูก
ก็ได้ทรง
มันๆแฮงๆโชคดีเด้อ
พระกรุณาธิการเป็นพระราชาคณะที่
ผู้ใด คันเบน
หรือว่าเป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่อันนี้รถนำขบวน รถนี้รถนำขบวนรถนำขบวนรถนำขบวน
ขบวนหลวงปู่มาจ้าพี่น้อง
ขออนุญาตเดินทาง เดินทางรถนำขบวน
มาแน่ คันนี้เตอหลวงปู่ขี่คันใด คันใด
มาจากตีนะ
เออ หมู่นี้มันหลายคันบ่รู้ว่าหลวงปู่อยู่คันใด
เออ
เอ้ยบ่นั่งลงเตอ บ่นั่งลงเตอ ลูกหลานนั่งถ่ายนำเด้อหลวงปู่เอ้ยนี่
เอา อันนี้น้ำนาบ่